อะไรอ่ะ
ไม่บอกนี่นัดมีนี่มาแล้ว
ต้องมีอะไรแน่ๆเลย อะไรอ่ะ
Huawei P สี่สิบ Pro
โห นี่รุ่นใหม่เลยนี่
ใช่
รู้สเปคยัง
ไม่รู้ว่า
รู้สเปคยัง
ไม่รู้ว่า
นี่นี่แกะเลย ผมเปิดให้ดู เดี๋ยวผมบอกสเปคมาเลย
มอง มองเป็นคนดีคนดีงั้นเราเปิดรายการกันดีกว่าเนาะโอเคค่ะนี่เลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพบกับนัทเช่นเคยนะคะที่เพจของ
เปิดเลยครับ เปิดเลย
ซี เอส ซี ค่ะแล้ววันนี้นัทอยู่กับคุณ
ไอซ์ครับ สวัสดีครับ
คุณไอซ์นะคะเพราะฉะนั้นนะคะคุณไอซ์นะคะวันนี้มาจาก huawei โดยตรงเลยค่ะแล้วก็บังเอิญที่ว่านัทได้ตัวนี้มาด้วย
P สี่สิบ Pro ฮะ
รู้รู้สเปคป่ะ
พอได้ครับพอนี่
บอกเขาหน่อยดิเขาอยากรู้มากเลยอ่ะ
อ่า แกะเลย แกะเลย
งั้นนัทขอเป็นคนแกะรอบตัวเครื่อง
ได้ฮะได้
แล้วเดี๋ยวบอกสเปคให้นะโอเคไหม
ได้ฮะได้
ค่ะ คือนัทจะบอกก่อนนะคะว่าตัวนี้นะคะตัว huawei นะคะ พี สี่สิบ Pro นั้นยังไม่ได้แกะเลยค่ะเพิ่งมาถึงมือสดๆร้อนๆเลยเพราะฉะนั้นเรามาตื่นเต้นพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ ตื่นเต้นอ่ะ
<laughs>
เพราะว่า
รุ่นใหม่สเปคใหม่ครับจัดเต็ม
เดี๋ยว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  พอแกะมาแล้วปุ๊บก็เห็นกล้องสองตัวเราจะไม่บอกว่ามันคืออะไรนะคะแล้วก็มาดูกันความโอ้ยสวยอ่ะสวยอ่ะ ฮะทำไมกล้องมันเป็นแบบนี้อ่ะดีไซน์ใหม่เลยเหรอคะ
ใช่ครับเป็นดีไซน์ใหม่ดีไซน์เหมือนภูเขาไฟนะฮะ
หรอ จริงเหรองั้นเอางี้ค่ะไม่อยากเก็บไว้คนเดียวนะคะเรามาดูพร้อมๆกันดีกว่านะคะนี่เลยนะคะ
ใช่
huawei นะคะ พี สี่สิบ Pro ค่ะสวยงามและใส่ไร
ใช่ฮะ
นี่งั้นนัทจะพูดเกี่ยวกับทางด้านของสิ่งที่นัทเห็นก่อนนะคะด้านหน้านะคะก็จะมีกล้องเดี๋ยวทางด้านของคุณไอซ์นะคะจะบอกว่าเลนส์เนี่ยมีกี่พิกเซลนะคะแล้วก็ตัวด้านหลังกล้องนะคะก็จะมีแบบอย่างนี้เลยโอ้โห จะบอกว่ารถถังนะก็ว่าได้ค่ะแล้วก็เรื่องการดีไซน์นะคะเป็นการนี่ดูสีเขาสิไฮโซอ่ะ งั้นเรามาเข้าสู่รายละเอียดกันดีกว่า
ใช่ฮะ อย่างแรกที่ผมจะพูดถึงถึงเกี่ยวกับหน้าจอครับ ตัวนี้เป็นจอใหม่ครับ
ค่ะ
Cross Curve Overflow Display นะครับ
อะอะไรนะอะไร นะ
Cross Curve Overflow Display
Cross curve over
โฟ
full
โฟ
for display แปลว่าอะไรอ่ะ
Display ใช่ฮะ สังเกตที่ตัวจอครับ อย่างแรกเลยคือหน้าจอเขาจะมีทั้งหมดสี่มุมที่เป็นจอโค้งทั้งทั้งสี่มุมทั้งสี่ด้านของตัวเครื่องปกติแล้วการโค้งได้อยู่เฉพาะซ้ายหรือขวาถูกไหมฮะ
ค่ะ อ๋อ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ใช่ครับ จะเป็นการ curve โค้งทั้งตัวเครื่อง
หรอ
ใช่ครับ
โค้งเหมือนนี้ไหม
คล้ายๆฮะ
กลมเชียว โอ้โอ้อ่ะอ่ะอ่ะต่อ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 แล้วไงต่อคะ
อ่า แล้วก็จะได้เรื่องดีไซน์ของกล้องที่เป็นตัวใหม่ครับ
ยังไงอ่ะ
ไปที่กล้องหน้าก่อนเลย สามสิบสอง ล้านพิกเซลที่มาพร้อมกับ เอ ไอ นะครับ แล้วก็ยังมาอีกตัวหนึ่งที่ใส่มาเป็นสองตัวก็คือจะเป็น
ค่ะ
สามสิบสอง ล้านพิกเซลที่เป็นเลนส์หลัก อีกตัวหนึ่งจะเป็น ที โอ เอฟ นะครับ ที โอ เอฟ ก็จะเป็นการถ่าย multi-layer จากเบอร์
เหรอ
ใช่ครับ
แสดงว่าตัวนี้นะคะเป็นการถ่ายที่สองเลนส์หรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็หน้าชัดหลังเบอร์
ใช่ครับ
อืมเบอร์อะไรคะ
ศูนย์เอาไม่ใช่ฮะ
นี่นัทอยากรู้ว่าค่ะ เรื่องกล้องเป็นไงบ้างอะคะ
เรื่องกล้องครับตัวนี้หลักๆเลยจะเป็นเลนส์หลักที่ให้มาถึงห้าสิบล้านพิกเซลครับแล้วก็จะเป็นเลนส์
ค่ะ
ultra wide ตัวนี้ให้มาถึงสี่สิบล้าน
อือหือ
นะครับแล้วก็เลนส์ที่เป็น tele ครับตัวนี้อยู่ที่สิบสองล้านนะครับอีกตัวหนึ่งจะเป็น
อ๋อ
ที โอ เอฟ น่าจะลังเบอร์ multi-layer นั่นเอง
ให้มาเยอะมากขนาดนี้นะคะ
ถูกต้องฮะ
รับรองว่าถ่ายรูปมาสวยแน่ๆเลยค่ะ
ว้าวสุดๆครับ
ค่ะ
ใช้ได้ครับใช้ได้แล้วอีกตัวหนึ่งที่ใส่เข้ามาจะเป็นตัว ที โอ เอฟ เหมือนกันครับก็คือจะเป็นเลนส์ที่ถ่ายน่าจะลังเบอร์เหมือนกัน
อ๋อ เฮ้ย นัทเห็นมีแฟลชด้วยใช่ปะ
ใช่ครับเป็น Dual Flash
ค่ะ
Dual Flash ตัวนี้จะมีแฟลชสองดวงก็คือจะเป็นแฟลชที่เป็นแฟลชสีขาวกับแฟลชสีเหลืองนะครับ
ค่ะ
ทำให้ถ่ายภาพก็คือทำให้สีสันของตัวแล้วถ่ายเซลฟี่หรือถ่ายบุคคลเนี่ยทำให้หน้าไม่ลอย
งั้น ค่ะ อ๋อ
ทำให้สีนุ่มนั่นเอง
งั้นโดยสรุปแล้วนะคะ กล้องหน้าของเขานะคะ มาด้วยสองเลนส์เลยนะคะ สูงสุดอยู่ที่
สามสิบสองล้าน
สามสิบสอง ล้าน กล้องหลังนะคะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง กี่ตัวนะ สาม สาม สี่ ตัว สี่ตัว
ใช่ครับเลนส์หลักโทษทีครับเลนส์หลักตัวนี้ให้มาห้าสิบล้านเลนส์รองที่สี่สิบล้าน
สูงสุด ค่ะ
นะก็เลนส์ที่เป็นตัว tele อีกสิบหก
นี่เรียงอย่างนี้เลย
สิบ
ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
พูดง่ายก็คือสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ นั่นแหละ อุ๊ย แค่นี้ก็จัดเต็มไปเรียบร้อยแล้วแหละนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ลองมาดูกันข้างๆตัวเครื่องกันดีกว่านะคะ เห็นบอกว่าดีไซน์โค้งมน
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ที่จิ้มซิมอยู่ด้านล่างรอบนี้จะเป็นการ
แต่ว่าดีไซน์ของเขาดูเก๋ๆนะ
จิ้มซิมด้านล่าง
ตกไปนี่นะ ถ้าตกไปนี่แบบ
แตกฮะแน่นอน
<laughs> กรี๊ด
แต่ว่าตัวนี้มันมีความแข็งแรงของวัสดุวัสดุเขาถือว่าแข็งแรงได้ดีครับใช่
กรี๊ด หรอหรอ อันนี้ใช้เป็นอะไรคะ
เป็นแท็บ C ครับตัวนี้รองรับที่เป็น
Type C
Super Charge ที่เป็นสี่สิบวัตต์ด้วย
แล้วตัวนี้ใส่
ซิมกับตัว นาโนซิม
นาโนซิมนะคะ แล้วก็มีลำโพงอยู่ข้างล่าง ก็อันนี้ก็จะเหมือนทั่วๆไปนะคะแต่ว่าดีไซน์ก็จะโอเคเก๋ๆ
ลำโพงด้านล่างครับ
โดยสรุปที่นัทจับแบบว่าไม่ได้เจาะลึกอะไรมากมายนะ นัทประทับใจมากเลยค่ะ กับเลนส์อยู่ที่ ห้าสิบ
ใช่ครับ
ออกไปเยอะๆเลยเนี่ยแบบ แล้วก็กล้องหน้าอีกอะ งั้นเรามาเจาะเรื่องของสเปคกันดีกว่า
ครับผม
รอมแรมยังไงบ้างคะ
ตัวนี้ได้แรมมาถึงแปดจิกแล้วก็ได้หน่วยความจำภายในสองห้าหก
สองห้าหกแปดกับสองห้าหก
ใช่ครับใส่ ใช่ครับ
อ๋อ แล้วนัทอยากรู้ว่าค่ะ huawei ตัวเนี้ยมันเล่นอะไรได้บ้างคะ
จริงๆรายได้ครับตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้มันจะมาพร้อมกับตัวที่เป็น
ไลน์ได้ไหม จริงเหรอ
เอช เอ็ม เอส นะครับตัว เอช เอ็มเอส
ค่ะ
จะเป็นตัวระบบใหม่ของทาง huawei เขา
อ๋อ
นะครับจะคล้ายกับตัวที่เป็น เอช เอ็ม เอส ก็คือจะเป็น Huawei Mobile Service
อืม
นะครับในตัวเครื่องก็จะมีตัว เอ จี เอ จี ก็คือไอตัว App Gallery ก็คือ App Gallery ตัวนี้มาคล้ายๆกับ store ของ Huawei ที่อยู่ในเอ้ store ของ Android ทั่วไปที่อยู่ในของ Play Store ของ Google
อ๋อ
คล้ายๆกัน
ค่ะ พูดง่ายก็คือว่านาทีนี้นะคะ โลกภายนอกของ huawei ได้มีการเปิดออกนะคะ ไม่พลาดในเรื่องของการติดต่อแล้วก็มือถือเจ๋งๆแบบนี้นะคะ
ถูกต้องครับ
ถือว่าคุ้มค่ามากๆนัทต้องบอกตรงๆเลยค่ะว่าจริงๆหลายๆคนนะคะ
ถูกต้องครับ
อยากจะใช้ huawei มากๆเลยค่ะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเขามาเจอในเรื่องของบางอย่างเท่านั้นเองทำให้ตัวนี้นะคะ ทุกคนรอคอยที่จะกลับมาอีกครั้งเนี่ย แล้วเขาก็กลับมาแล้วค่ะ ไลน์ก็ใช้ได้แล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ เขาทำกล้องล้ำขึ้นมาอีกนะคะแซงทุกคนไปอีกระดับหนึ่งด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ
เอ๊ะ มีอะไรจะบอกนัทอีกไหมอ่ะ
ตัวนี้ครับมันเป็นรุ่นใหม่ของตัว ซี พี ยู ของเขาที่เกี่ยวกับการรองรับ
ค่ะ
ห้าจี นะครับ
ห้าจี
ถูกต้องครับ
ไอ โอ ที นั่นเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ตัวนี้ชิปเซ็ตของเขาจะเป็น Kirin เก้าเก้าศูนย์ นะครับ เก้าเก้าศูนย์ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ จะเป็นตัวชิปเซ็ตที่เป็น ห้าจี นะครับจะรองรับทั้งสองสองช่องสัญญาณเลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น
อุ๊ย
เอ็น เอส เอ หรือจะเป็น เอส เอ นะครับ ก็คือรองรับได้ดี
อืม ล้ำอีกแล้วห้าจีก็มานะคะ
ถูกต้องครับ
พูดง่ายคือตัวนี้รองรับในเรื่องของอนาคตการใช้งานเลยนะคะเนี่ย
ถูกต้องครับ
ถูกไหมคะ แล้วก็เมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะว่ากล้องก็เจ๋งนะคะ แล้วก็เรื่องของระบบไลน์ก็ใช้ได้นะคะ รองรับ ห้าจี ด้วยนะคะ ลืมอยู่เรื่องนึงอ่ะ เรายังไม่ดูของในกล่องเลย
<laughs>
<laughs> อันนี้เขาก็ให้เคสมาด้วยนะคะ
ใช่ครับ เป็นเคสซิลิโคน
ใช่ไหม แล้วอันนี้เป็น fast charge ไหมคะ
เป็น super fast charge สี่สิบ วัตต์ครับ ก็คือจะชาร์จได้ไว
หืม
สี่สิบ วัตต์
ซุปเปอร์ด้วย
ใช่ครับ เป็น super fast charge
อ๋อแล้วก็มี
สายชาร์จที่เป็น Type C กับหูชาร์จ
ตัวสายชาร์จ
กับหูฟังที่เป็น สามจุดห้า เอ้ย เป็น เป็น Type C เหมือนกัน
อ๋อ โอเคค่ะ นะคะ ตัวนี้นะคะ เขาจะเปิดตัวเมื่อไหร่อะไรยังไงอ่ะ
ช่วงนี้มีการ pre-order อยู่ครับ
อ๋อ มีการ pre-order pre-order อยู่
นะครับ ใช่ครับ ทางเพจของ ซี เอส ซี เรามีการจัด pre-order อยู่นะครับเป็นเปิดจองนะครับ
ค่ะ ราคาบอกได้ยังอ่ะ ยัง
ราคาเปิด ตอนนี้เปิดตัวอยู่ที่ประมาณสาม
ไม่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  เราจะไม่พูดราคาเต็มๆดีกว่า เราแค่เอาหลักละกัน
สามสามนิดนิด
สามนิดๆนะคะ ค่ะ เพราะว่าเรื่องของราคานะคะ ยังไงลองติดตามในช่วงของการ pre-order อีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะนะคะ แล้วก็วันนี้มีอะไรจะฝากคนท่านผู้ชมไหม
เกี่ยวกับสถานการณ์ดีกว่า ผมว่านะดูแลสุข
ว่า
ดูแลสุขภาพครับ ช่วงนี้ กินร้อนช้อนกลาง
ดูแลสุขภาพและกินน้อยช้อนกลางเหมือนคุณไอซ์ดีเนี่ย
ล้างมือบ่อยๆฮะ เป็นห่วงทุกคนนะ ซี เอส ซี เป็นห่วงทุกคนจริงๆ
ดูพุงนะคะดูพุงโอเคค่ะ ถ้างั้นวันนี้นะขอลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เขายังไม่เอาเครื่องคืนแน่ๆเลยใช่ไหม
ใช่ฮะ
งั้นนะขอไปเล่นก่อนดีกว่านะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะคุณนะ
สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอเล่นเครื่องก่อนนะ
ได้ ให้ยืมเล่นก่อนได้